ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่เราเรียกว่า Everest Base Camp นะครับตรง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นฟาร์มม้าชวนันท์ นะฮะเรา มาที่นี่กันเพื่อทดสอบสมรรถนะของ The New Everest นะครับหรือที่ชาวฟอร์ดเขาเรียกกันว่า Next Gen Everest นะครับเป็น Everest โฉมใหม่นะครับรถ พี พี วี ครอบครัวยอดนิยมสำหรับ จากจากค่าย Ford นะครับซึ่งมี base มาจาก Ford Ranger นะครับแล้วก็รุ่นไทเทเนียมนะครับถือว่าเป็นรุ่นท็อปของ Everest นะครับเป็นรุ่น ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็เกียร์สิบ speed นะครับแล้วก็ แรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับสำหรับแรงบิดนะครับเป็นรถที่มีเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับใหม่หมดทั้งแต่ภายนอกจรดภายในนะครับเดี๋ยวเราไปดูสมรรถนะกันว่าการขับขี่นั้นจะราบรื่นดีแค่ไหนเรามีทดสอบสมรรถนะทั้งแบบ on road แล้วก็ off road นะครับแล้วก็เราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในห้องโดยสารของเอ่อ Next Gen Everest นะครับก็ถือว่าใหม่หมดนะครับ ในเรื่องของการออกแบบภายในนะครับ กว้างขวางขึ้นแล้วก็ใช้ material ที่ค่อนข้างจะ มีคุณภาพทีเดียว ครับ ในสถานีจำลองของการทดสอบการขับขี่แบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ทั้งแบบ โฟร์ High แล้วก็ โฟร์ Low นะครับ จำลอง ในภูมิประเทศของจังหวัดกาญจนบุรีไว้ให้เราได้ทดลองสถานีต่างๆครับ เดี๋ยวเราจะลอง แบบ โฟร์ Low กันนะครับ คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใน เอเวอเรสต์เนี่ยนะครับ เป็น ระบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ part time นะฮะ มีทั้ง โฟร์ High โฟร์ Low ใน โฟร์ High นี่ก็มีโหมดขับเคลื่อนให้เลือกใช้ถึง หก โหมดนะฮะ แต่ถ้าเป็น โฟร์ Low นี่เราก็ต้องจอดรถที่เกียร์ N ก่อนนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนมาปรับระบบขับเคลื่อนเป็นสี่ล้อแบบ Low นะฮะ แล้วเราก็ เข้าเกียร์ D แล้วก็เดินหน้าลงไปได้เลยนะครับ ใช้สำหรับการขับขี่ในสภาพภูมิประเทศที่ทุรกันดารนะครับ แล้วก็ต้องใช้แรงบิด แล้วก็การ การไต่ หรือว่า ลุยโคลนนะครับ ในสถานการณ์นี้ก็จะลองลุยโคลนเล็กๆดูนะครับ รถคันนี้มี แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรอยู่แล้วนะครับ แรงม้าสูงสุดก็ สองร้อยสิบ แรงม้า ถือว่า เหลือเฟือนะครับสำหรับการ ไต่ เนินชันแล้วก็การลุยทางโคลน นะครับ ก็ แทบจะไม่ต้อง ออกแรงกันเลยทีเดียวนะครับ ใช้ walking speed เดิน สอบผ่านสบายๆครับ Next Gen Everest เนี่ยนะฮะมีการปรับ องศาของมุมเงยแล้วก็มุมจากมาใหม่ นะฮะทำให้สมรรถนะของการขับออฟโรดเนี่ยนะฮะ น่าจะดีขึ้นกว่ารุ่นเดิม พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการ ใช้ในสภาพภูมิภูมิประเทศที่ทุรกันดารนะครับ ผลสรุปจากการได้ลองขับสมรรถนะนะครับ ทั้งในเรื่องของอาทางเรียบแล้วก็ออฟโรดนะครับ เบาๆวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ในตลาด พี พี วี ซึ่ง ถือว่าเป็นพระเอกในเวลานี้ก็ได้นะครับ ในรุ่นไทเทเนียมซึ่งมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถือเป็นรุ่นรุ่นท็อปนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบนะครับ แล้วก็ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ถือว่าทำงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพการขับขี่นะครับกำลังวังชาในเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น on-road หรือออฟโรดนะครับ รูปโฉมค่อนข้างใหม่หมดตั้งแต่ภายนอกจรดภายในนะครับ ภายนอกก็ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ มีมัดกล้ามนะครับค่อนข้างจบนะฮะ แล้วก็สวยงามลงตัวทีเดียวนะครับ ไปเข้ายิมมาแล้วนะครับ ก็ถือว่า กำลังฟิตได้ที่นะครับ ส่วนภายในเทคโนโลยีเยอะทีเดียวนะครับ ในเรื่องของ เทคโนโลยี การเชื่อมต่อนะครับ เทคโนโลยีในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เทคโนโลยีในเรื่องของ การใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ในเรื่องของการพับเบาะโดยเฉพาะเบาะแถวสามซึ่งสามารถที่จะปรับได้ด้วยไฟฟ้า แล้วก็ปรับราบได้ทั้งหมดนะครับ ถือว่าเป็นการใช้งานที่ดีนะครับ ฟอร์ดพัฒนามาเยอะนะครับเรื่องของความเงียบในห้องโดยสารนะครับ มีการแก้ไข สามสี่ จุดด้วยกันทำให้ห้องโดยสารเงียบนะครับ ปราศจากเสียงเครื่องยนต์นะครับ เดินเรียบมากทำให้เราได้คุยได้คุยกันได้แบบเต็มที่ทีเดียวนะครับ ได้ยินกันชัดเจนนะครับ แล้วก็ เสียงจากพื้นถนนสู่ห้องโดยสารนะครับ แล้วก็เสียงจากระบบเบรกนะครับ อะไรต่างๆ ได้มีการพัฒนาไปต่อเนื่อง แล้วก็ ที่เด่นที่สุดนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของช่วงล่างนะครับ แล้วก็ การขับเคลื่อนในเรื่องของโหมดของออฟโรดนะครับ ช่วงล่างนี้จัดมาเต็มนะครับ โช้คอัพทั้ง สี่ เป็น monotube ทั้งหมดนะครับ เป็นช่วงล่างอิสระนะครับ แล้วก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นออฟโรดหรือออนโรดนะครับ การขับขี่นะ handling ดีขึ้นนะครับ แน่นหนึบขึ้นแล้วก็สมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ การตอบสนองโดยเฉพาะเรื่องของตีนต้นนะครับ เรียกมาได้เร็วขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆนะครับ โดยรวมแล้วเป็นพัฒนาการที่ดีมากๆนะครับสำหรับ เอเวอเรสต์นะครับ เป็นรถครอบครัวสายลุยนะครับ ซึ่ง น่าจะเหมาะกับคุณผู้ชายนะครับ ครอบครัวใหญ่ๆ สายลุยที่ค่อนข้างครบนะครับสำหรับวันนี้ก็เชื่อว่า ฟอร์ด เอเวอเรสต์ น่าจะเป็นรถครอบครัวอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับการตอบรับจากตลาดเป็นอย่างดีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอสรุปคร่าวๆให้ฟังเพียงเท่านี้ ขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ